สั่งห้ามบัญญัติเพิ่มห้ามเพิกถอนและให้รู้ว่าเธอเป็นแค่ผู้เดินตามนะ และเตือนว่าเธออย่าเป็นคนสุดท้ายในศาสนาของพระองค์ ตรัสกับพระอานนท์ว่าอานนท์ ความขาดสูญแห่งกัลยาณวัตรนี้คือคำพระตถาคตเนี่ยมีในยุคแห่งบุรุษใดบุรุษนั้นชื่อว่าบุรุษคนสุดท้ายแห่งบุรุษทั้งหลายอานนท์เกี่ยวกับกัลยาณวัตรนั้นเราขอกล่าวย้ำกับเธอโดยประการที่เธอทั้งหลายจะพากันประพฤติตามกัลยาณวัตรที่เราคือตถาคตตั้งไว้แล้วนี้เธอทั้งหลายอย่าเป็นบุรุษผู้สุดท้ายของเราเลยคำตถาคตจะค่อยๆหมดไปโยมจึงเห็นว่า โยมไป หาหนังสือธรรมะในท้องตลาดในกรุงเทพร้านหนังสือใหญ่ๆมีหนังสือธรรมะขาย400-300 300-400หัวหนังสือโยมจะไม่สามารถหาหนังสือพุทธวจนะอย่างนี้ได้ไม่มีเห็นไหมว่าคำตถาคตเริ่มหายากแล้วในประเทศที่เป็นเมืองพุทธมีแต่หนังสือสาวก แต่หาคำศาสดาตัวเองไม่ได้ นี่คือปัญหานะ ดังนั้นวันนี้อาตมาก็จะมาทำหน้าที่สมณะสักยพุทธิยะคือประกาศคำตถาคตให้โยมได้รู้จัก ว่าคำตถาคตเป็นอย่างไรผู้เจ้าเก่งแค่ไหนที่มาที่ไปเป็นอย่างไร และหลักการของพระศาสนาสอนอะไรนั้น หลักฐานทั้งหมดที่ให้โยมดูเนี่ยเพื่อให้เราทราบที่มาที่ไปว่าหนังสือทั้งหมดที่อาตมาทำมานะจะเป็นเล่มใหญ่อย่างนี้ก็ตามนะเล่มเล็กนี่ก็ตามคือคำพระศาสดาทั้งหมดไม่มีคำที่แต่งขึ้นใหม่